ครับสวัสดีครับผมศาสตราจารย์ดอกเตอร์สหธน รัตนไพจิตรครับ ปัจจุบันนะครับทำงานอยู่ที่ คณะนิติศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ เริ่มทำงานมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม จนปัจจุบันนี้ครับ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับ ตัวการศึกษา ผมเองจบ ทั้งในประเทศไทยที่คณะนิติศาสตร์ธรรมศาสตร์แล้วก็จบเนติบัณฑิตแล้วก็จบที่ประเทศอังกฤษครับ ในเรื่องของตัวความเกี่ยวข้องกับตัวอนุญาโตตุลาการเนี่ยก็ได้เป็นอนุญาโตตุลาการเริ่มต้นของการเป็นอนุญาโตตุลาการเนี่ยก็จากทาง TAI ของเราเนี่ยครับ ตั้งแต่ประมาณปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ ครับมาจนถึงปัจจุบัน แล้วก็ปัจจุบันเนี่ยก็ได้ ทำหน้าที่ทั้งของ TAI เรานะครับทั้งของตัว ไอ ซี ซี ทั้งของ ที เอช เอ ซี และก็ของคปภ.ครับ สำหรับในเรื่องของตัว ความเชี่ยวชาญ ผมเองเนี่ยได้ เรียนศึกษามาทางด้านตัวกฎหมายพาณิชย์ครับเพราะฉะนั้นนี่ในส่วนที่ได้ทำอนุญาโตตุลาการดังกล่าวนั้นนี่ก็จะเกี่ยวข้องกับตัวกฎหมายพาณิชย์ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของตัวกฎหมายสัญญาข้อพิพาทเกี่ยวกับสัญญา ข้อพิพาทเกี่ยวกับสัญญาก่อสร้าง ข้อพิพาทเกี่ยวกับในเรื่องของตัวองค์กรธุรกิจโดยเฉพาะอย่างยิ่ง ในเรื่อง Shareholder Agreement ข้อพิพาทเกี่ยวกับในเรื่องของตัวตราสารทางการเงิน แล้วก็ตัวประกันภัยนะครับ ตัวสำหรับตัว ประสบการณ์ของตัว งานทางด้านตัวอนุญาโตตุลาการที่ได้ ประทับใจมากที่สุดเนี่ยครับก็คือว่า ตลอดการทำงานมาประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบกว่าคดีครับ ผมเอง ไม่เคย ถูกตัว มีการคัดค้านตัวคำสั่งระหว่างพิจารณาเลยครับครับครับขอบคุณมากครับ